โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม อ่า อยู่ไหนวะ คนอยู่ไหนวะเนี่ย มันแอบหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมไม่เจอเลย เฮ้ย มีคนว่ะ เจอแล้วครับผม ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปครับผม อุ้ย มันย่อ มันย่อ โอ้ย มันย่อ โทษ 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 เอามานอนทำไม นอนทำไมไอ้เอ๋อ อุ้ย ปาดหัวไป เออ ดาวไปนะครับผมเก็บไปสองตัว
Double kill.
โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ผมบอกแล้ว อย่ามาห้าวกับพี่น้อง โอเคครับ นี่เป็นเกมที่สองนะ มา คือต้องบอกเลยนะครับว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่ก็ฝีมือก็พอได้อยู่นะครับ มา โอเค เราอ้อมไปดีกว่านะครับ อุ้ยคน อุ้ย มันยืนนิ่ง มันยืนนิ่ง ยืนนิ่งทำไม เข้าหัวไปดี
First blood.
ตอนนี้เราได้ลูกซองมาสองกระบอกแล้วนะ คือผมถนัดลูกซองมากเลย อุ้ย ยืนนิ่งอีกแล้ว ยืนนิ่งอีกแล้ว เข้าหัวไปดี
Double kill.
เป็นไง โหดปะล่ะทุกคน เอ้า อุ้ย มันนอน โอ้ย อุ้ย อุ้ย ตั้งไอวอ อุ้ย ไม่มีไอวอ ผมลืม โอ้ โอ้โห อันนี้ผมพลาดนะครับผมทุกคน ขออภัยด้วย มันชุบกันแล้วไม
Double kill.
่ โอ้โห เหลือตัวเดียวครับผม เกมนี้ผมไม่น่าจะชนะแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่สามนะ ผมจะเลือกเป็นลูกซองควง ทุย ไม่ใช่ลูกซองควง ลูกซองยาวเหมือนเดิมนะ นี่ มารอบนี้ผมจะเอาจริงละ ผมจะเปิดอันตีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะครับผม ตอนนี้เราวิ่งอ้อมมาที่ฐานมันนะ คือมันไม่โผล่เลยนะ ไม่รู้ว่ามันน่าจะอยู่ฐานหรือเปล่านะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ฐานนั่นแหละ โอเค เฮ้ย แต่นี่ก็ไม่มีนะ มันไปไหนกันวะทุกคน ทำไมผมไม่เจอมันเลย อุ้ย มาดิ เฮ้ย เน็ตมันปิงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เออ เข้าหัวไป
First blood.
โอเค หาเพื่อนมันอีกครับผม มันต้องมีเพื่อนมันแน่เลย อยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย มานั่งทำอะไรตรงนี้ มานั่งทำอะไรตรงนี้ เข้าหัวไปอีก เป็นไง อุ้ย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 
Double kill.
โอ้โห มาดิ เออ เข้าหัวไป
Triple kill.
บอกแล้วน้อง อย่าให้พี่เอาจริง คือนี้ผมไม่ได้ใช้โปรนะ ไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับผมเล่นสดนะครับ คือมีหลายคอมเมนต์มากบอกว่าผมใช้สคริปต์ คือผมเล่นสดนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ใหม่นะ แบบ ไอ ดี เก่าผมขายไปแล้วอ่ะ เออ อุ๊ย โอ้โห อุ๊ย ไม่โดน มาดิ อุ๊ย โดนหัวนะ โดนหัวนะ โอ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย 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 เกิน ทำไมไม่ตายวะเนี่ย เอ้า อะไรวะคุณผู้ชม เน็ตปิง โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เน็ตปิง แล้วเมื่อกี้ผมยิงเข้าหัวมันไม่ตายอ่ะ งง โอ้โห อะไรวะ เอาใหม่ครับผม รอบนี้ เกือบเท่แล้ว เกือบเก็บสี่หัวแล้วเมื่อกี้ โห อะไรวะ มาครับผม รอบนี้แก้มือครับ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาซะดีๆ อยู่ไหนวะ อุ๊ย มา มาดิ มาดิพ่อหนุ่ม มาดิ เข้าหัวไป อย่าให้ผมได้จับลูกซองยาวบอกเลย ซ้ำเลย
First blood.
โอเค อุ๊ย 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 เอ้า ลาดผมเฉย อะไรวะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห จะตาย ตัวนี้ยิงคมมาก ประมาทไม่ได้นะครับผม ยิงคมมาก ผมเกือบตายเลย โอ้โห อะไรวะ ผมไม่น่าวู่วามเลย
Double kill.
แต่ก็ชนะนะครับผม ฮ่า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  โอเค เกมสุดท้ายนะครับผม รอบตัดสินนะครับ มารอบนี้ รอบนี้ผมจะแบบใช้ลูกซองยาวสองกระบอกเลยนะ ผมมั่นใจในฝีมือผม มาดิ ทำไมผมไม่เจอคนเลยวะ อุ๊ย โอ้โห มึงตั้งไอวอลแบบนี้เลยเหรอ เอา มาดิ โอ้โห มันจุ่มกันแบบนี้เลยเหรอ มันไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอวะ มันจุ่มกันแต่อยู่ฐาน มาดิ เออ เอาตัวนี้ก็ยืนเออ
First blood.
เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ซ้ำมัน
Double kill. Triple kill.
เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมจะชนะ ผมจะชนะ ผมจะเป็นคนเก็บตัวสุดท้ายเอง อยู่ไหนวะ มันแอบครับทุกคนมันแอบ อุ้ย เพื่อนดาว ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ชุบนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์โหดเอง ผมจะโชว์ โชว์เก็บตัวสุดท้ายอ่ะ อืม อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ ออกมาซะดีๆ พ่อหนุ่ม โอเค ตอนนี้ผมมาเช็คด้านล่างดูนะ อุ๊ย เจอแล้วครับผมตัวสุดท้าย โอ้โห มาดิ อุ๊ย โอ้โห ยิงคมเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนเอามันเพื่อน เพื่อน เฮ้ย หาย หายไปไหนวะ มันหายไปไหนแล้ว ตามครับผมจังหวะนี้ต้องตามแล้ว ต้องตามแล้ว เฮ้ย มันอยู่ด้านบน อยู่ไหน อยู่ไหน ทำไมไม่เจอเลยวะเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน เฮ้ย มันหายตัวได้ เอ้า ชนะเฉย โอ้โห ผมไม่ได้ฆ่าเลยตัวสุดท้าย ไม่เป็นไร